สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาดูรักนะคะล้างสลัด ที่เมืองนอกนะคะ อย่างแรกนะคะเราก็หั่นก่อนนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วเราก็ ล้าง ล้างสองน้ำนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาไปใส่ในเครื่อง ในเครื่องปั่นน้ำให้มันออกนะคะ สลัดมันจะได้แห้ง ปากซีดมากเลย กรีนสลัดนะคะ หรือว่ากรูนสลัด นี่นะคะ เราก็ล้างอีกหนึ่งน้ำนะคะ แล้วหั่น เส้นใหญ่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ในนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะดูนะคะว่าทำยังไง แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้ ฝานี่นะคะ ปิด นี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการหมุนนะคะ นะคะเปิดฝาเสร็จแล้วแล้วก็ ตักใส่จานได้เลยค่ะ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ